วันนี้เข้าครัวเจ๊กุ้งกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ๊กุ้งซอย2ค่ะ ใครที่ชอบทานผักกาดหอมหรือว่าผักสลัดนะคะ วันนี้มีวิธีการเก็บแบบง่ายๆมาฝากค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เวลาเราซื้อมาจากตลาดอย่าเพิ่งล้างนะคะ แกะใบที่เขาเสียออกได้เลยค่ะ ใบไหนที่เราเห็นท่าจะไม่ดีนะคะ แกะออกได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะนำมีดนี่นะคะมาตัดที่ก้านเขาออกนะคะ เห็นไหมคะ ตัดแบบนี้ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราตัดเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ พักไว้ก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมอุปกรณ์กันค่ะ วันนี้เจ๊กุ้งมีตัวช่วยนะคะ ตัวช่วยของเจ๊กุ้งก็คือปูนแดงนั่นเองค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถใช้กับผักที่เป็นหัวก็ได้นะคะนำปูนแดงนี่แหละค่ะ มาทาให้ทั่วตรงที่เราตัดนะคะ ตามภาพนี้เลยค่ะ ทาให้ทั่วอย่าให้มีช่องว่างเลยนะคะ หลังจากที่ทาแล้วพักไว้ให้แห้งได้เลยค่ะ วิธีนี้นะคะสามารถทำให้ยืดอายุของผักเราได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ เราสามารถมีผักกาดหอมหรือผักสลัดนะคะ ไว้ทานนานๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่เรารอให้แห้งนะคะ เราไปเตรียมกล่องพลาสติกกันเลยค่ะ แต่ถ้าใครไม่มีกล่องนะคะ จะเป็นถุงก็ได้ค่ะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นกล่องพลาสติกนะคะนำกระดาษทิชชู่นะคะ หรือกระดาษอเนกประสงค์นะคะ ใส่ที่ก้นกล่องได้เลยค่ะ หลังจากปูนแห้งเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็นำผักกาดหอมของเรานี่แหละค่ะ ใส่ลงไปในกล่องพลาสติกค่ะ แล้วนำไปแช่ช่องผักปกตินะคะ สามารถเก็บได้เป็นสัปดาห์เลยละค่ะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เจ๊กุ้งนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะ แล้วนำกระดาษอเนกประสงค์หรือกระดาษทิชชู่นี่แหละค่ะ ปิดทับอีกครั้งหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝาเข้าช่องผักปกตินะคะ เพียงแค่นี้เราก็มีผักกาดหอมไว้ทานเป็นเวลานานๆแล้วล่ะค่ะ ลองดูนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ ตอนเรานำออกจากตู้เย็นนะคะ เราค่อยนำผักกาดหอมของเรามาล้างอีกครั้งหนึ่งค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็มีผักกาดหอมสดๆไว้ทานแล้วล่ะค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเลยนะคะ ลองดูนะคะ เจ๊กุ้งลองดูแล้วค่ะ ได้ผลดีทีเดียวเลยล่ะค่ะ เวลานำออกจากตู้เย็นนะคะ เราก็ยังพบว่าผักของเราก็ยังคงความสดอยู่เลยค่ะ ลองดูนะคะ แล้วค่อยนำไปล้างนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ คลิปนี้เจ๊กุ้งต้องไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ